ค่ะเดียดูแลโดยคุณหมออ้อมนะคะคลินิกนะคะจะให้บริการในส่วนของโปรแกรมศัลยกรรมโปรแกรมเสริมความงามแล้วก็เป็นโปรแกรมดูแลสุขภาพนะคะสำหรับเคสวันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของโปรแกรมศัลยกรรมนะคะโดยลูกค้านะคะเลือกรับเป็นหัตถการในส่วนของโปรแกรมตาสองชั้นกรีดยาวนะคะแล้วก็เป็นโปรแกรมยกคิ้วนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะให้ดูรูปลูกค้าลูกค้าก่อนทำนะคะ อันนี้จะเป็นรูปหน้าตรงของคุณลูกค้าก่อนที่จะทำตาสองชั้นและก็ยกหางคิ้วนะคะ อันดับแรกก่อนในส่วนของยกหางคิ้วนะคะ ลูกค้าเนี่ยมีปัญหาในส่วนของหนังตาตกนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะทำให้ตาเนี่ยมันดูแบบมีความเศร้า เพราะว่าหนังตาตรงเนี้ยมันตกลงมานะคะสองเนี่ยคือตาสองชั้นนะคะ ที่วันนี้ลูกค้าเลือกทำเพราะว่าตาเนี่ยเขามีชั้นตาสามชั้นเห็นไหมมันก็จะทำให้ตาดูปรือๆดูแบบว่าง่วงนอนดูเศร้าๆนะคะ วันนี้ก็เลยทำทั้งสองหัตถการเลย อันนี้นะคะจะเป็นรูปด้านข้างทุกคน ด้านข้างเนี่ยก็จะยิ่งชัดเลยว่าชั้นตาเนี่ยมีสามชั้น แล้วชั้นตามันก็จะไม่เท่ากันด้วย อืมนะคะ อันนี้นะคะรูปก่อนทำเดี๋ยวจะซูมให้ อันนี้อีกด้านหนึ่งทุกคนนะคะหนังตาตกตรงนี้แล้วก็มีชั้นตานะ
ที่สุดค่ะ
พี่สุพี่สุเดินทางมาจากที่ไหน
สระแก้วค่ะ
สระแก้วนะคะ มายังไงคะวันนี้
ขึ้นรถตู้มา
รถตู้มา
ค่ะก็นั่งแท็กซี่เข้ามา
เดินทางมายังไง รถตู้ลงหน้าเมกะอ่า
ค่ะแล้วก็นั่งแท็กซี่เข้ามา
แล้วก็นั่งแท็กซี่มาหน้ามอใช่ไหมคะคลินิกหายากไหมอ่ะ
ใช่ ไม่ยากค่ะ
เดินทางง่ายไหม
ง่ายค่ะ
มาจากต่างจังหวัดยังไงก็หาคลินิกเจอใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> นะคะ วันนี้ทำไมพี่สุถึงอยากจะทำตาสองชั้นกับยกคิ้วอ่ะ
มีลูกค้าอยู่ข้างล่างมันไปหาเขาหน่อยแท็กซี่
เปลี่ยนตา
อยากเปลี่ยนตา
บอกว่ามาถึงแล้วอยู่ตรงประตู
ตามันตกค่ะตอน
อ่า เพราะช่วงแรกมันทำให้ตาดูแบบเศร้าใช่ไหม เหมือนหน้าเราเศร้าๆตลอดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมนะคะ วันนี้มาคลิทำศัลยกรรมครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ครั้งแรกค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ไม่
กังวลไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เลยเหรอ <laughs> มาคลินิกครั้งแรกด้วย คลินิกเป็นไงบ้าง
สะอาด ค่ะ
สะอาดใช่ไหมคะ
ค่ะ
บรรยากาศในคลินิกน่ากลัวไหม
ไม่ค่ะ
อืมนะคะ มาขึ้นห้องผ่าตัดแล้วห้องผ่าตัดน่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวค่ะ
มีเพลงให้ฟังด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผ่อนคลายขึ้นไหมคะ
ค่ะ
มาเจอคุณหมออ่ะ
คุณหมออ้อมค่ะ
อ่า คุณหมออ้อมใช่ไหม ตอนคุณหมออ้อมให้คำปรึกษาเป็นไงบ้าง
ปรึกษาดีค่ะ
อืม ได้เลือกชั้นตาเองไหม
ให้คำแนะนำดีโอเคเลย
อ่า ได้เลือกชั้นตาเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ได้บังคับใช่ไหมว่าแบบเอาอันนี้นะ
ใช่ค่ะ ไม่
<laughs> ไม่มี
ให้เราเลือกเองค่ะ
ไม่มีใช่ไหมคะ อ่า นะคะ พอให้คำปรึกษาเสร็จเราก็ขึ้นเตียงเนาะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนขึ้นเตียงคุณหมอก็ให้ดูอีกรอบเพื่อ confirm ว่าอันนี้ใช่ไหม ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า นะคะ แล้วตอนทำเป็นไงบ้าง เจ็บไหม
เจ็บตอนฉีดยาชาค่ะ
เจ็บตอนฉีดยาชาอย่างเดียวเนาะนะคะ ความเจ็บเราฉีดยาชาทนได้ไหม
ทนได้ค่ะ
ไม่ต้องถึงขั้นสลบเนาะ
ได้ค่ะ
<laughs> ไม่ต้อง
อืม
นะคะ เห็นแผลตอนแรกเราทำยกคิ้วก่อนใช่ไหมคะ ทำเสร็จหนึ่งข้างคุณหมอให้ดูกระจกนะคะ ตอนดูเป็นไงบ้างคะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
หนังตาที่ตกหายไปไหม
หายค่ะ
หายไปเลยเนาะนะคะ ตามันก็เปิดเปลี่ยนขึ้น
ค่ะ
นะคะ อ่า แล้วก็พอมาทำยกคิ้วเสร็จเราทำเป็นตาสองชั้นต่อ
ค่ะ
นะคะ ตอนดูตาสองชั้นตอนที่เสร็จไปข้างแรกเป็นไงบ้าง
ดีค่ะถูกใจค่ะ
ถูกใจไหมคะ ชั้นตาโอเคไหม
โอเคค่ะ
ก็เป็นชั้นตาที่เราเลือกไว้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
อืมนะคะ แผลน่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวค่ะ
แผลไม่น่ากลัวใช่ไหมคะ แผลเล็ก แผลเล็กไหมพี่
เล็กค่ะ
ไหม ไหมเส้นใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
อืม <laughs> ไหมเส้นไม่ใหญ่ใช่ไหม
อืม
บอกให้ทุกคนได้รู้หน่อยเดี๋ยวบางคนกลัวว่าเส้นไหมใหญ่มาก
อ๋อไม่ใหญ่ค่ะแต่ตัดสินใจมาทำได้นะคะถ้าอยากสวย
<laughs> นะคะ เห็นภาพรวมหลังทำเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ
หน้าเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะ
อืม ตาเรามันดูแบบสดใสขึ้นเนาะพี่พิสุเนาะ
ค่ะ
มันดูเปิดกว้างขึ้นนะคะ อืม นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจพี่สุจะแนะนำยังไงบ้าง
ก็แนะนำมาคลินิก
ชื่ออะไรนะ
ลืมแล้ว
ลืมแล้ววายเอจี
อีกรอบรอบหนึ่ง
วาย เอ จี
เมดคลินิก
เน็ตคลินิกค่ะ
อ่านะคะ คลินิกอยู่ตรงไหนนะ
เออ
หน้ามอรามสอง
หน้าหน้าหมอรามสองค่ะ
อ่า นะคะ
ค่ะ
วันนี้ทำกับคุณหมออะไรอ่ะ
คุณหมออ้อมค่ะ
คุณหมออ้อม
อืมจำชื่อหมอได้ก็โอเคแล้ว <laughs>
จำชื่อหมอไว้นะ
ได้ค่ะ
ให้บางทีแบบว่าทำกับหมออะไรเขาจะถามใช่ไหมพี่สุ
ใช่ค่ะ
อืม นะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ทักมาปรึกษาได้เลยนะคะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ มีทั้งโปรแกรมศัลยกรรม โปรแกรมเสริมความงาม แล้วก็เป็นโปรแกรมดูแลสุขภาพนะคะ ทักมาหลังบ้านได้เลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเครื่องนี้ไปปิดให้หน่อยโอเค